เช้านี้ตื่นขึ้นมาหลายท่านก็คงมีความรู้สึกอึดอัดนะแล้วก็ ทนไม่ไหวจริงๆนะกับพวกทหารเขมรเนี่ยนะครับตลอดกลางดึกที่ผ่านมานะครับมันก็ยิงถล่มทั้งปืนเล็กปืนวิถีโค้ง โจมตีพื้นที่ของประเทศไทยในหลายจุดนะฮะเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยโฆษกกองทัพบก พลตรีวินไทยสุวารีเนี่ยเพิ่งแถลงข่าวนะฮะประนาม แล้วก็พร้อมที่จะยืนหยัดตอบโต้อย่างดุดันแล้วก็เข้มข้นยืนยันว่าเขมรละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงเป็นวันที่สองติดต่อกัน มันยิงเนี่ยนะฮะก็คือที่ผามออีแดงช่องอานม้าแล้วก็ภูมะเขือสามพื้นที่เป็นหลักนะ ยิงทั้งคืนยิงทั้งคืนจนถึงช่วงเช้ามืด แล้วในขณะเดียวกัน เขมรก็ออกแถลงการตามตูดมาบอกว่าไม่ได้ยิงเป็นข่าวปลอมข่าวปลอมพ่อมึงดินะคือเสียงระเบิดเนี่ยดังชัดเจนนะครับมีการถ่ายคลิปวิดีโอหลักฐานคนเขมรยังได้ยินเลยนะคือเขมรเนี่ยมันเลิกเถอะนะทีนี้ก็ต้องจับตาดูว่ามาเลเซียที่เข้ามาเป็นตัวกลางในการประสานงานเนี่ยนะประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอย่างจีนเนี่ยนะที่เข้ามาแทรกแซงอยากให้ทั้งสองฝั่งหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขฝ่ายไทยก็หยุดยิงแล้วนะแล้วเขมรมันยังยิงแบบเนี้ยเราก็ต้องถามไปยังอเมริกาถามไปยังจีนใช่ไหมมหาอำนาจใช่ไหม ว่าคุณจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้เนี่ยยังไง นะช่วยกันแชร์ช่วยกันเรียกร้องออกไปด้วย นะรัฐบาลไทยก็ควรจะออกแถลงการไม่ใช่แค่รอฟ้องไปยังสหรัฐหรือจีน ต้องเรียกร้องให้สหรัฐกับจีนเนี่ยซึ่งเข้ามาเป็นตัวกลางเนี่ยนะครับ เนี่ยจัดการด้วย ใช่ไหม เออไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรสักอย่างเข้ามาเป็นตัวกลางมันชักทำแม่งทำแม่งแล้วนะคุณผู้ชมครับเออเอาตรงนี้ก่อนนะครับมันยิงสองคืนติดแล้วเมื่อวานนี้ผมพูดอยู่แล้วในรายการนะครับบอกว่า แม่ทัพภาคสองไปนั่งคุยกับรองผบทรผบทบของเขมรแล้วก็แม่ทัพเนี่ยนะบอกว่ามีข้อตกลงเจ็ดข้อหนึ่งในนั้นก็คือหยุดยิง ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็ยิงเหมือนเดิม นะ เห็นไหมครับอืม เหมือนเดิมมันมีคำถามไงตอนนี้อ่ะเอามีคำถามนะ ไม่ต้องหน่อมแนมแล้วพูดจาเสียเวลาเสียเวลาเขมรมันก็โกหกหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้หนึ่ง รัฐบาลเนี่ยจะเอายังไงต่อวะ นะมัวแต่เป็นลูกอีช่างรัฐเนี่ย อีนั่นก็ช่างฟ้องช่างยิงเหลือเกินไอ้ไทยนี่ก็ตั้งรับแม่งอย่างเดียวอะนะตั้งรับ เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็บอกว่าทหารเขมรขาดวินัย ผมก็บอกแล้วอย่าไปพูดแบบนั้นเป็นถึงนายกรักษาการคนก็ออกมาปกป้องภูมิธรรม ภูมิธรรมเนี่ยเขาไม่มีไอ้ปฏิยาเขาเรียกว่าอะไรล่ะไหวพริบในการตอบคำถามหรอกว่ากันตามตรงคือไปพูดได้ยังไงว่าทหารเขมรขาดวินัย มันขาดวินัยมาสองวันแล้วเงี้ยเหรอ นะมันตั้งใจโจมตีรัฐบาลจะเอายังไงก็เอาไปเลย รับแม่งอยู่นั่นแหละนะ เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยกองทัพบกก็แถลงข่าวและประณามเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ แล้วจีนน่ะจีนน่ะสหรัฐน่ะทำไมนิ่งอ่ะมาเลทำไมนิ่งอ่ะผมว่ามันทำแม่งทำแม่งนะ นะ คือเกมเนี้ยเหมือนกับจะเข้าทางเขมรหมดอ่ะ เขมรอยากหยุดยิงอ่ะก็พาไทยไปจับมือหยุดยิงกันแล้วเขมรมันหยุดไหมเขมรมันก็ไม่หยุด แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ วันวันสองวันสามวันสุดท้ายเนี่ยเขมรเละนะครับ ผมบอกให้รู้ สองสามวันสุดท้ายเนี่ยเขมรเละโดนทั้งกิฟเพน เอ็ม สิบหก ดูดิพลเอกสไลดึกก็ตาย พลเอกดวงผบ.พลเจ็บก็ตาย นายพลทหารเขมรตายเละตุ้มเป๊ะไปหมดเขมรมันเละไงเข้าใจป่ะไอ้ฮุนมันเนี่ยจนงอกขึ้นหัวแล้ว ถ้าพูดจริงๆเนี่ยไม่ใช่งอกขึ้นหัวขี้ขึ้นสมองแล้ว กลัวตัวสั่นแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเผ้าผมเผ้าเนี่ยกระเซาะกระเซิงหมดแล้ว มันจะชิบหายอยู่แล้วประเทศเขมรน่ะ นะมันใจกากมันปากเก่งมันก็เลยไปขอให้อเมริกากับจีนเนี่ยมาช่วยมัน เพื่อให้หาทางลงให้มันน่ะเข้าใจป่ะเพื่อให้ไทยหยุดคือจริงๆต้องการที่ไทยหยุดถล่มมันแหละว่ากันง่ายๆเพราะเขมรไม่ไหวแล้ว นะมันอยากให้ไทยหยุดถล่มมันก็ฟ้อง ยู เอ็น ฟ้องสหรัฐฟ้องจีน สุดท้าย สุดท้ายไทยก็หยุดถล่ม แล้วเขมรหยุดไหมไม่หยุดครับ สันดานเขมรเนี่ยก็คือมันอยากให้ไทยหยุดถล่ม เอาวิเคราะห์ชัดเจนเลยเพราะตอนนั้นมันจะ มันจะไม่ไหวแล้ว คุณผู้ชมลองไปดูภาพไอ้ฮุนเซนตอนนี้ดิกับตอนช่วงที่ถล่มเลย หน้าตาไม่ต่างกันอย่างชัดเจนนะ ตอนที่โดนถล่มหนักๆเนี่ยสภาพมันเนี่ยเหมือนน้ำไม่อาบเลยนะ นะ ถือวิทยุสั่งการโอ้โหผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหมด ปรากฏว่าพอหยุดถล่มปุ๊บ นะไทยหยุดถล่มปุ๊บโอ้โหฮุนเซนถ่ายรูปหน้าตาดีอาบน้ำเรียบร้อย สบายใจ ไอ้ฮุนมันเนี่ยก็เหมือนกันคุณผู้ชมคนเราเนี่ยผมหงอกมันจะขึ้นเนี่ยนะภายในระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยมันต้องเครียดมากนะ เข้าใจป่ะมันต้องเครียดมากๆผมมันถึงหงอกแต่มันก็เอามาโพสต์โง่ๆของมันน่ะ บอกว่าโอ้โหทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ไม่ใช่หรอกขี้ขึ้นสมองแล้วตอนนั้นน่ะ เอาให้พูดตรงไปตรงมาเลยขี้ขึ้นสมองแล้วใจกากแต่ปากเก่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องรีบให้ไทยหยุดไอ้เหี้ยแม่ไม่รู้จะทำยังไงไทยหยุดเว้ย มันก็เลยต้องไปฟ้องสหรัฐฟ้องจีนฟ้องมาเล เลตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเสร็จปุ๊บ พอหยุดยิงมันก็ยิงต่อเรื่องของเรื่องมันต้องการให้ไทยหยุด เพราะมันไม่ไหวแล้ว